2 เมษา เวียนมาถึงแล้ว เป๋นวันตี้แก้วมณีสีใส จุติจากฟ้าสว่างไสว สู่ประเทศไทย สดใสสว่างแจ้งสู่ประเทศไทย สดใสสว่างแจ้ง วันตี้ 2 ของเดือนเมษายน วันตี้ 2 ของเดือนเมษายน และเป๋นวันมงคล ปวงชนทั้งชาติ คล้ายวันพระราชสมภพองค์ราชกุมารี ทรงพระนามมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป๋นบุญนักหนาของปวงประชาทุกเหล่า วันนี้หมู่เฮาจาวอำเภอสันกำแพง ได้มาแสดงถวายพระพรองค์ท่าน ทุกวันตี้ 2 ของเดือนเมษายน ทุกวันตี้ 2 ของเดือนเมษายน ถือเป๋นวันมงคล วันฮักก๋านอ่าน วันพระองค์ท่านทรงผลงานสดใส เป๋นวันมรดกไทย ตึงมวลตึงหมู่ ทรงศรีซออู้ ฮักษาวัฒนธรรมทรงระนาด เอกนำวงดนตรียิ่งใหญ่ ทรงแต่งเพลงไทย ลูกทุ่งส้มตำ ทรงขับฮ้องนำเพลงไทยเดิมฟังม่วน ห้องสมุดเสริมราชกุมารี ห้องสมุดเสริมราชกุมารี ทรงประทานหื้อมี ท้องที่ทุกส่วน จักขอเจิญจวนใผต้องก๋าน อะหยังคนด้อยโอกาสยังได้หัดนาเขียนอ่าน หื้อประชาทุกท่านได้เริ่มจากต้นตอศึกษา กศน. เปื้อจะได้ไปต่อ บางคนผญาหม้อไปเฮียนต่อ เป๋นหมอพยาบาล แหมหนอก็มีนักหลายท่าน วันนี้เป๋นวันมรดกไทย วันนี้เป๋นวันมรดกไทย เป๋นวันรวมใจ๋ วันฮักก๋านอ่านปวงประชา ทุกท่านจงรักภักดีวัฒนธรรม ตี้มีหมู่เฮานี้สานต่อ เป๋นวันตี้ก่อ วันมรดกไทย ขอถวายพระพรชัย ไปยังองค์ท่านทรงพระเกษมสำราญ สุขสามประก๋าน พระชนมายุยืนนาน เป๋นฮ่มโพธิ์ทวยราชย์ ด้วยความจงรักฮักยังตั๋วตน พระเทพทุกคนเหมือนกั๋นเน่อเจ้า ยกมือวันทายอสาใสเกล้า อธิษฐานเอาทั่วทิศ คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งมีฤทธิ์สถิตทั่วห้องโลกา พระสยามเทวาธิราชนั้น จงปกปักฮักษา กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระกนิษฐาธิราชเจ้า ทรงพระชนมายุยืนนาน 120 ขวบเข้า ได้เป๋นฮ่มเงาเปิ้งปะ จาวอำเภอสันก๋ำแปง ขอน้อมเกล้าคารวะ ขอพระเทพเจ้า จงทรงพระเจริญเถิดนา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายประดิษฐ์ เป็งเรือน หรือว่าผู้ที่ใช้นามปากกาว่าบ่าหินน้อยลอยน้ำ ขอเดชะ